ถ้าคุณคิดว่าการออกกำลังกายอย่างหนัก เล่นกีฬาให้ burn เยอะๆ แล้วเลือกทานอาหารเพื่อสุขภาพ จะเป็นทางเลือกที่ช่วยลด cholesterol สูงได้จริง คุณอาจต้องคิดใหม่ เพราะปกติแล้วร่างกายของเราเก่งมาก สามารถผลิต cholesterol เองได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากอาหารที่เรากินเข้าไป และถ้ามี cholesterol มากเกินไป จะทำให้เสี่ยงเส้นหลอดเลือดอุดตันที่สมอง หัวใจ และส่วนอื่นๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าแค่ปรับไลฟ์สไตล์ชีวิตอาจจะไม่พอ Red Yeast Rice สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียม สารสกัดจากธรรมชาติ อุดมด้วยสารสำคัญโมนาโคลิน K และโมนาโคลิน L ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่า ช่วยยับยั้งการสังเคราะห์ cholesterol ในตับ ให้คุณจัดการอย่างตรงจุดคู่กับไลฟ์สไตล์ที่ดี เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มี Red Yeast Rice สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียม แค่ไลฟ์สไตล์ที่ดีอาจยังไม่พอ ต้องรู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสมและปลอดภัย Cholesterol เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก Red Yeast Rice มีปริมาณสูงถึง หกร้อย มิลลิกรัม และปราศจากสารพิษตกค้าง ให้คุณจัดการมันได้อย่างตรงจุดคู่กับไลฟ์สไตล์ที่ดี